ที่ร้ายเพราะไม่คิดรัก ladyraina ตอนที่หก บังเอิญเกินไป ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาเหมยลี่ก็ล้มเลิกความตั้งใจที่จะขอความช่วยเหลือจากเหมราชอีกจะทำอย่างไรได้ในเมื่อเขาไล่ต้อนเธอจนไม่เหลือทางเลือกแล้วเธอจึงได้แต่ต้องถอยกลับมาตั้งหลักจำต้องพักเรื่องนี้เอาไว้ก่อนรอให้เรียนจบก่อนพอถึงเวลานั้นเธอน่าจะมีกำลังความสามารถมากพอจะสืบเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเองถึงมันจะอีกนานแต่คงไม่นานเกินกว่าจะแก้แค้นคนที่ทำลายครอบครัวเธอ เช้านี้หญิงสาวยังคงมาเรียนตามปกติแม้จะอยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่ปกติก็ตามที ทว่าก่อนที่เหมยลี่จะเดินเข้าคณะสายตาเธอเหลือบไปเห็นใครบางคนที่คุ้นตาเหลือเกิน เธอหยุดมองชายวัยกลางคนคนนั้นอย่างเพ่งพินิจก่อนจะจำได้ว่าเขาคือพายัพญาติห่างๆฝั่งพ่อนี่เอง เมื่อครั้งเธอยังเด็กมากพายัพมาเยี่ยมเยือนที่บ้านเธอไม่บ่อยนักกลับกันแล้วช่วงก่อนที่พ่อกับแม่จะเสียชายคนนี้ยังมาที่บ้านเธอบ่อยกว่าบ่อยชนิดที่ว่าเธอยังแอบเหนื่อยที่ต้องลงมาไหว้และพูดคุยกับเขาบ่อยๆแต่ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็วันงานศพของพ่อแม่พายัพไม่ได้มาร่วมงานเลยสักคืนเหมยลี่เองก็มัวแต่เศร้าเสียใจไม่ได้สนว่าใครจะมาหรือไม่มาโชคยังดีที่มีหัสดินกับโยวมาศคอยช่วยดูแลความเรียบร้อยทั้งหมด ถึงจะไม่ได้สนใจแขกในงานแต่กับคนสนิทอย่างพายัพทั้งคนเธอมั่นใจว่าไม่เห็นหน้าเขาอย่างแน่นอน เวลาผ่านมาหลายปีสีหน้าท่าทางและการแต่งกายของพายัพดูภูมิฐานขึ้นมากจนเธอเกือบจำไม่ได้หญิงสาวจ้องมองนานอย่างคนลืมตัวรู้สึกตัวอีกทีก็เมื่อสายตาของชายคนนั้นหันกลับมาสบตาด้วย พายัพขยับริมฝีปากเรียก เหมยลี่ เขาจำเธอได้หญิงสาวส่งยิ้มจางๆให้อย่างคนทำอะไรไม่ถูก เหมยลี่ใช่ไหม พายัพไม่พูดเปล่าแต่เดินเข้ามาหาสาวน้อยพลางมองอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าเด็กน้อยในวันนั้นจะเติบโตขึ้นมาเป็นสาวสวยสะพรั่งในวันนี้ ถ้าไม่ติดว่าเธอเป็นลูกสาวของย่าตัวเองเขาคงอยากได้เธอมาเป็นเด็กในปกครองเพิ่มอีกสักคน สวัสดีค่ะคุณอา เหมยลี่ยกมือไหว้พายัพอย่างนอบน้อมอย่างน้อยอีกฝ่ายก็คือญาติคนหนึ่งแม้ที่ผ่านมาพายัพจะไม่เคยโผล่หน้ามาให้เธอเห็นเลยก็ตามที เหมยจริงๆด้วย อาไม่คิดเลยว่าจะเจอเหมยที่นี่ เราเรียนที่นี่เหรอ แล้วเราเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่พ่อแม่เสียอาได้ยินมาว่าหัสดินรับเราไปดูแล นั่นเป็นเรื่องที่พายัพรู้ดีอยู่แล้วแต่เขาไม่คิดจะเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเด็กคนนี้เพราะต่อให้เป็นญาติกันก็จริงทว่าตัวเหมยลี่หรือแม้แต่เฉียนเปาและเมียของมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับเขามากไปกว่าเรื่องธุรกิจ เฉียนเปาตายเขาก็ไม่จำเป็นต้องเสแสร้งทำตัวเป็นพ่อพระรับเด็กกำพร้าอย่างเหมยลี่มาเป็นภาระปล่อยให้ไอ้โง่หัสดินดูแลเธอแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะลุงดินเป็นคนรับเหมยไปดูแล เหมยลี่ยิ้มแกนๆขณะตอบจะว่าอย่างไรดีล่ะเธอบอกไม่ถูกเลยว่าทำไมถึงรู้สึกแปลกๆกับชายคนนี้ทั้งที่เขาคือเครือญาติเธอแท้ๆอาจเพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยเหลียวแลกันละมั้งเธอเองก็เกือบลืมไปแล้วด้วยว่าตัวเองยังมีญาติที่รู้จักอีกคน
รีบไปเรียนหรือเปล่า ถ้าไม่รีบไปดื่มกาแฟกันหน่อยไหม ไม่เจอกันนานอาคิดถึงเหมยนะ
เหมยลี่นิ่งคิดเพียงชั่วอึดใจก่อนจะพยักหน้าตอบตกลง ร้านกาแฟที่พายัพพามาอยู่ภายในมหาวิทยาลัยที่เหมยลี่เรียนอยู่เขาสั่งเครื่องดื่มให้เธอเสร็จสรรพแล้วกลับมาพร้อมโกโก้เย็นและขนมเค้กสองชิ้นซึ่งเป็นของโปรดที่ครั้งหนึ่งเขาเคยซื้อมาฝากเธอบ่อยๆอย่างที่ว่าเขามาบ่อยจนจำได้ว่าเธอชอบกินอะไร ขอบคุณนะคะ
อาจำได้ว่าแต่ก่อนเหมยชอบกินโกโก้มาก ส่วนขนมเค้กอาไม่แน่ใจว่าตอนนี้เรายังจะชอบกินอยู่ไหม ดูตัวเล็กๆแบบนี้คงรักษาหุ่นน่าดู
คนเป็นอามองหลานด้วยสายตาแพรวๆเหมยยังทานอยู่ค่ะ คุณอาความจำดีจังเลยนะคะขนาดไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี เหมยลี่จงใจตอกย้ำให้อีกฝ่ายจำได้ว่าเขาไม่เคยเหลียวแลอะไรเธอแม้แต่น้อย
จริงสิ อาขอโทษนะที่ไม่ได้ไปร่วมงานของพี่เฉียนเปากับคุณวิ ช่วงนั้นอาอยู่ต่างประเทศ พอกลับมาก็ได้ข่าวว่าหลานไปอยู่ในการดูแลของหัสดีแล้วอาเลยหมดห่วง เพราะรู้ว่าพ่อหลานสนิทกับฝ่ายนั้นมาก
เหรอคะ
อาเคยคิดจะไปเยี่ยมเหมยนะ
พายัพรีบร้อนบอก
แต่ก็นั่นละงานมันรัดตัวมากจนอาแทบไม่มีเวลาหายใจหายคอเลย
โกหก โกหกแบบที่แม้แต่เด็กยังดูออกถ้าครอบครัวเธอสำคัญกับอาจริงยุ่งแค่ไหนเขาก็ต้องมาได้สิ ไม่เป็นไรค่ะเหมยเข้าใจ เข้าใจว่าพอพ่อแม่เธอตายก็หมดประโยชน์สำหรับเขาแล้วไงล่ะ
จริงๆวันนี้อาก็ยุ่งมาก ที่เข้ามาที่นี่ก็เพราะมีแพลนจะขยายธุรกิจนะ อาเข้ามาช่วยทางมหาวิทยาลัยดูเรื่องสร้างตึกเพิ่ม พอดีว่าบริษัทอาทำด้านอสังหาริมทรัพย์ กำลังสนใจร่วมงานกับหน่วยงานภาครัฐพอดี
พายัพจิบกาแฟแล้วเอ่ยต่อ
การทำงานกับรัฐนี่มันไม่ง่ายเลยนะต้องชำนาญมากไม่อย่างนั้นคงไม่ได้รับความไว้วางใจ อาไม่แน่ใจว่าตอนพ่อแม่หนูยังอยู่เคยเล่าให้เหมยฟังหรือเปล่า แต่เอ๊จริงสิ อาลืมไปว่าสองคนนั่นดูแลเรื่องอสังหางานเอกชนทั่วไป ยังไม่ได้มีโอกาสได้จับมือกับหน่วยงานภาครัฐเท่าไหร่ ก็ขั้นตอนมันทั้งนานทั้งช้าแถมยังยากมากนี่นะ ไม่ใช่ใครจะทำได้ง่ายๆนะ
เหมยลี่รับฟังเงียบๆทว่าหัวใจเธอกลับเต้นแรงจนแทบจะผิดจังหวะทุกประโยคที่ออกจากปากพายัพดูคล้ายจงใจจะกระทบกระแทกแดกดันให้เธอรู้สึกว่าครอบครัวเธอพ่ายแพ้ต่อเขา เพื่ออะไรแข่งกับคนตายเนี่ยนะถ้าอยากได้รับคำชมจอมปลอมขนาดนั้นนักเธอก็จะให้เอาบุญแล้วกัน คุณอาเก่งจังเลยนะคะ เหมยลี่ยิ้ม
ไม่ขนาดนั้นหรอกว่าแต่เหมยสบายดีนะเขาเรียนที่นี่ได้แปลว่าเก่งเหมือนกัน เรียนคณะอะไรล่ะเรา
คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาฝรั่งเศสค่ะ
แปลกอาคิดว่าเราจะเรียนธุรกิจแบบพ่อแม่เราซะอีกสองคนนั้นน่ะเก่งมากนะ อ๋อถึงเก่งแค่ไหนก็ยังมีวันพลาดได้เหมือนกัน
พายัพกระตุกยิ้มเมื่อคิดถึงเฉียนเปาญาติผู้พี่ที่คิดว่าตัวเองสูงส่งและเก่งกาจเกินใครสุดท้ายจุดจบของพวกมั่นหน้าก็เป็นแบบนี้นี่เองสินะ ว่าไงนะคะ เหมยลี่สบตาพายับอย่างไม่เกรงกลัวลางสังหรณ์บางอย่างบอกเธอว่าเขาไว้ใจไม่ได้และแน่นอนว่าที่ผ่านมาเขาแค่แสร้งทำตัวเป็นคนดีคอยเข้าหาพ่อกับแม่เธอเพื่อให้พวกท่านไว้วางใจ หรือว่า สายตาเหมยลี่เปลี่ยนเป็นมองคนตรงหน้าด้วยความสับสนเธอไม่อาจตัดสินด้วยความมั่นใจได้ว่าคนคนนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเพราะถึงอย่างไรเขาก็คือญาติของเธอแม้จะเป็นญาติห่างๆแต่เขาคงไม่เลวถึงขั้นทรยศผู้มีพระคุณของตัวเองหรอกมั้ง
ช่างเถอะ ว่าแต่เรียนจบแล้วนี่จะช่วยงานเหมราชต่อหรือเปล่าเรา
พายับว่าพลางยกถ้วยกาแฟขึ้นดื่มอย่างใจเย็น น่าจะค่ะ คุณอารู้จักคุณเหมด้วยเหรอคะ
ไม่เชิงหรอก แค่เคยได้ยินชื่อพ่อหนุ่มไฟแรงคนนั้นบ่อยๆถึงจะอยู่คนละแวดวงกันแต่เขาก็เป็นนักธุรกิจที่หลายคนให้ความเกรงใจนี่นะ อายุยังน้อยแต่สร้างกำไรให้บริษัทได้มากหลายเท่าตัว เรียกว่าพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยล่ะ
พายัพโพลงศีรษะก่อนเอ่ยต่อ
ถ้าเหมยทำงานกับเหมราชยังไงต้องได้อะไรดีๆกลับไปแน่ อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วนี่
ใช่ว่าพายัพจะชมเหมราชจากใจเขายอมรับว่าไอ้หนุ่มนั่นมันแน่มันเจ๋งมันเก่งจริงแต่มันก็น่าโมโหอยู่ดีที่ไอ้เด็กเมื่อวานซืนก้าวขึ้นมาเป็นนักธุรกิจที่ใครๆต่างยกย่องชื่นชมทั้งที่ตำแหน่งที่ทุกคนพูดถึงสมควรจะเป็นชื่อของเขาเสียมากกว่า ค่ะ เหมยก็คิดอย่างนั้น เอ๊แต่ถ้าเหมยอยากทำงานที่บริษัทคุณอาล่ะคะ เหมยลี่ทำหน้าซื่อตาใสถามเพื่อดูปฏิกิริยาของอีกฝ่าย
เอาสิถ้าเหมราชยอมปล่อยเราให้หลุดมือมาจริงๆน่ะนะ คนบ้านนั้นน่าจะหวงเรามากไม่ใช่เหรอ
ความจริงเขาเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันคนที่ไม่ใช่ญาติกันแต่กลับรับดูแลเด็กคนหนึ่งดีขนาดนี้มันไม่แปลกไปหน่อยหรือที่สำคัญ พายับหยุดความคิดกว่าตามองสวดทรงองค์เอวของสาวน้อยตรงหน้าริมฝีปากอดยกยิ้มไม่ได้เมื่อในใจแอบคิดอกุศล เหมยลี่ออกจะสวยสดไร้ที่ติปานนี้ไม่ไอหัสดินก็เหมราชต้องคิดอยากเอาเด็กคนนี้มาเป็นเมียเก็บบ้างแหละหรือไม่แน่ตอนนี้ยายหนูนี่อาจจะเป็นเมียของใครสักคนในบ้านนั้นไปแล้วก็ได้ พายับไม่เชื่อเรื่องคนทำดีไม่หวังผลของแบบนั้นเป็นเพียงนิยายหลอกเด็กเท่านั้น เรื่องนั้นไว้ว่ากันอีกทีก็ได้ค่ะ เอาเป็นว่าคุณอาไม่รังเกียจเหมยเหมยก็ดีใจแล้วค่ะ
อาจะรังเกียจเหมยได้ยังไง เราเป็นญาติกันนะ
ไม่พูดเปล่าพายับยังเอื้อมมือมากุมมือสาวน้อยยังอดใจไม่ไหวก่อนส่งยิ้มให้เธอประหนึ่งอาผู้รักใคร่เอ็นดูหลานสาวเสียเหลือเกิน ขอบคุณคุณอามากนะคะ เหมยลี่ฝืนยิ้มทั้งที่ใจอยากจะกระชากมือกลับออกมาแทบตายแต่เธอฉลาดพอที่จะไม่ทำอะไรแบบนั้น
ตายละอาลืมเลยว่าต้องไปคุยงานต่อ ไว้เจอกันนะเหมย
ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะคุณอา หญิงสาวมองอีกฝ่ายเดินจากไปด้วยสีหน้าปกติทว่าในใจได้เก็บทุกความสงสัยเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าพายัพทำเรื่องไม่คาดฝันนั่นจริงหรือไม่ ถ้าใช่ เธอจะหาวิธีทำลายเขาเอง กลับมาถึงบ้านเหมยลี่รีบเปิดโน้ตบุ๊กทันที เมื่อบ่ายตอนอยู่ในคลาสเรียนเธอแทบไม่มีสมาธิ เพราะเอาแต่คิดถึงคำพูดต่างๆนานาของพายัพ เธอมั่นใจว่าไม่ได้คิดไปเองแน่เรื่องที่อีกฝ่ายจงใจพูดแดกดันพ่อกับแม่เธอ ทั้งที่แต่ก่อนพวกท่านมีพระคุณกับเขา คำพูดราวกับศัตรูคู่แข่งพวกนั้นก็ไม่สมควรออกจากปากพายัพสิ ลืมถามชื่อบริษัทมาด้วยสิ เหมยลี่พรูหายใจแรงๆ น่าโมโหชะมัดที่เธอดันลืมถามข้อมูลของอีกฝ่ายไว้ เอาเถอะ คงไม่ใช่เรื่องยากหรอกมั้งที่จะสืบหาประวัติของพายัพ ก็พายัพเล่นโม้ไว้ซะเยอะว่าตัวเองเก่งเจ๋งมีฝีมือ จนหน่วยงานรัฐเรียกตัวใช้งาน ฉะนั้นคงหาตัวไม่ยาก นายพายัพนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เหมยลี่พิมพ์คำสืบค้น ทันใดนั้นก็ปรากฏข้อมูลมากมายจนลายตา อันดับแรกเธอเลือกจิ้มเข้าไปที่ประวัติของบริษัทที่อาเป็นผู้ก่อตั้ง เหมยลี่พึมพำอ่านออกเสียง นายพายัพ วิวัฒน์พาณิชย์ ประธานบริษัทวิวัฒน์พาณิชย์จำกัด ประกอบธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์มากว่าสิบปี แม้ช่วงที่ผ่านมาจะประสบปัญหาด้านกำลังทรัพย์ ถึงขั้นขาดทุนเนื่องจากขาดประสบการณ์ แต่ช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมานายพายัพได้พลิกชีวิตพนักงานหลายร้อยคน นำเงินทุนจากการลงทุนกับนักธุรกิจจีนเจ้าใหญ่ มาปรับโครงสร้างและแผนงานในบริษัทใหม่หมด ทุกวันนี้วิวัฒน์พาณิชย์จึงกลายเป็นบริษัทด้านอสังหาชั้นนำของเมืองไทย เจ็ดปีเป็นช่วงหลังพ่อกับแม่เธอตายสินะ นักธุรกิจชาวจีนงั้นเหรอ ครั้งหนึ่งเหมยลี่เคยได้ยินพ่อพูดเรื่องการลงทุนกับนักธุรกิจจีน แต่ตอนนั้นเธอไม่สนใจธุระการงานของผู้ใหญ่ เลยไม่ทราบรายละเอียดอื่นๆ แต่แค่นักธุรกิจจีนที่ฟังดูคุ้นๆก็น่าจะเกินพอ ทุกอย่างมันบังเอิญเกินไปไหม นักธุรกิจชาวจีนที่พ่อเธอร่วมลงทุนด้วย จะใช่คนเดียวกับที่ให้เงินลงทุนกับพายัพมาหรือไม่ เหมยลี่ไม่ได้อยากจะคิดแง่ลบ แต่ผู้ต้องสงสัยเดียวในสายตาเธอมีเพียงพายัพเท่านั้น มันไม่ใช่เพราะพายัพไม่ไปเคารพศพพ่อแม่เธอเป็นครั้งสุดท้าย แต่เพราะคำพูดเมื่อกลางวันของเขาต่างหาก เธอมั่นใจทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปแน่ เพราะทันทีที่พ่อเธอล้มพายัพกลับผงาดขึ้นแทน นักศึกษาสาวเอื้อมมือหยิบกรอบรูปภาพครอบครัวขึ้นมาดู น้ำตาเอ่อคลอเมื่อคิดว่าที่ผ่านมาครอบครัวเธอไม่เคยคิดร้ายกับใคร พ่อกับแม่เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีกับทุกคนมาตลอด แล้วทำไมพวกท่านต้องมาเจอเรื่องพวกนี้ด้วย เธอไม่เชื่อเด็ดขาดว่าพ่อจะไม่รอบคอบจนพลั้งพลาด จะต้องมีใครสักคนทำให้พ่อไว้ใจ ยอมลงเงินมากมายจนขาดทุนล้มละลายเช่นนี้อย่างแน่นอน หนูจะหาความจริงให้ได้ คนพวกนั้นจะต้องมีจุดจบเหมือนที่มันทำกับครอบครัวของเรา เหมยลี่ให้คำมั่นกับรูปครอบครัว เธอควรจะได้เติบโตมาท่ามกลางความรักของพ่อแม่ผู้แสนดี ควรจะเป็นสาวน้อยที่ร่าเริงสดใสตามวัยโดยไร้เงามืดในหัวใจ ไม่ใช่กลายเป็นเด็กกำพร้าเช่นนี้ น้ำตาเธอปริ่มล้นอย่างไม่อาจห้าม ที่ผ่านมาเหมยลี่ได้รับการดูแลจากครอบครัวหัสดินมาตลอด เธอพยายามใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด จนทำให้ทุกคนเข้าใจว่าแผลในอดีตของเธอได้จางหายไปแล้ว ใครจะรู้ว่าความจริงนั้นไม่ใช่เลย เธอไม่มีวันลืมภาพพ่อกับแม่ที่นอนจมกองเลือดลงหรอก คงจะลืมไม่ลงไปตลอดชีวิตนั่นแหละ เมื่อก่อนเธออาจจะยังเด็ก ได้แต่คิดน้อยใจที่พวกท่านทอดทิ้งเธอไว้คนเดียว แต่มาตอนนี้เธอรู้แล้วว่าพวกท่านคงเสียใจที่ตัวเองเป็นต้นเหตุ ที่ทำอนาคตครอบครัวพังจนไม่อาจทนมีชีวิตอยู่ต่อได้ การพบเจอพายัพและหาข้อมูลส่วนตัวของอีกฝ่ายในวันนี้ทำให้เธอจำต้องเจียมเนื้อเจียมตัวว่าคงไม่มีปัญญา หรือฤทธิเดชพอจะต่อกรกับจิ้งจอกมากเล่ห์อย่างพายัพได้ คนที่ช่วยเธอได้คงมีเพียงนักธุรกิจไฟแรง ที่หลายคนให้ความเคารพยำเกรงอย่างผู้ชายคนนั้น เมลี่หยิบโทรศัพท์กดโทรหาคนที่พร้อมจะช่วยเธอ และพร้อมจะย่ำยีเธอในคราวเดียว
ว่าไง เปลี่ยนใจแล้ว
ค่ะ ข้อเสนอของคุณเหม เหมย
ว้า จบตอนนี้ซะแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆอยากฟังฟินๆ ยาวๆ โดยไม่ตัด เอ็น ซี สามารถเข้าไปโหลดได้ที่เมปลานะคะ